อ่า วันนี้น้องพอเพียงนะครับ ก็ได้เวลาจะนอนแล้ว แต่ว่าปกติแล้วก่อนน้องพอเพียงจะนอนเนี่ย ก็จะต้องมีการ นั่งสมาธิก่อนนอนทุกวันนะครับ วันละประมาณหนึ่งนาทีฮะสำหรับเด็กอายุแค่สองขวบ เพราะฉะนั้นพอเพียง อ่านี่นมหนู ก่อนจะกินนมต้องทำยังไงก่อน เดี๋ยวยื่นหมูยื่นแมวก่อนเอานมมาให้พ่อก่อนเนาะ
บ้า
อ่ะเอานมให้พ่อเอาพอเพียงนั่งหันมาทางนี้ หันมาลูกหันมา
ไหนไหน
อ่าหันมาหันมาอ่าอ่า อ่าพอเพียงนั่งสมาธิหน่อยครับ เอาขาขวาทับขาซ้าย อ่าเอาขาดันขาไปลูกดันขาไป ขาขวาทับขาซ้ายครับอ่ามือขวาทับมือซ้ายครับลูก อ่านั่งดีๆลูกนั่งดีๆหลับตาครับหลับตาลงทำจิตให้สงบก่อนนอนตอนนอนตอนคืนจะได้ไปฝันร้าย อ่าทำจิตให้สงบนะหลับตานึกพุทโธนึกพุทโธดีๆนะลูก